ถ้าพลาดแล้วอาจจะต้องรอไปอีกเป็นปีนะคะนี่เป็นบริเวณลานกางเต็นท์บริการนักท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตอนนี้ดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยถือว่าบานเต็มที่แล้ว จุดนี้ถือเป็นจุดที่ชมดอกพญานางเสือโคร่งที่อยู่ใกล้เมืองมากที่สุด นักท่องเที่ยวบางส่วนค่ะขึ้นมาพักแรมกลางเต็นท์บางส่วนต้องเดินทางไปกลับเพราะว่าอยู่ใกล้เมืองนะคะจึงจะพบว่าช่วงนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายภาพได้ตลอดทั้งวัน คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวค่ะว่าจะมีการนำดอกซากุระจากประเทศญี่ปุ่นมาปลูกในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทำให้นายแพทย์รังสฤษดิ์ กาญจนวณิชหรือว่าหมอหม่องนายแพทย์โรคหัวใจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และนักอนุรักษ์เจ้าของรางวัลลูกโลกสีเขียวเคลื่อนไหวไม่เห็นด้วยเพราะกังวลว่าการรุกรานของพืชต่างถิ่นอาจจะเข้ามาและควรที่จะสนับสนุนส่งเสริมพืชท้องถิ่นก็คือดอกนางพญาเสือโคร่ง ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชชี้แจงถึงประเด็นนี้ค่ะว่าอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและความกังวลเกี่ยวกับการนำต้นซากุระเข้ามาปลูกในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในประเทศไทย โดยกรมอุทยานยืนยันนะคะว่าไม่มีการนำต้นซากุระมาปลูกในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างแน่นอนแต่ว่าจะพิจารณาทดลองปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
Action ไป